Honda City ปี 2020 สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับแอดมินใบเตยนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูนี่นะคะ เป็นรถเก๋งนะคะ Honda City ปี 2020 สีขาว ไฟด้านหน้านะคะ เป็นไฟแบบ Full LED ด้านล่างก็มีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยนะ ไล่ดูด้านหน้านะคะ ตัวกระจังหน้าของเขานะทุกคน เป็นสีดำ ที่สำคัญน้องคันนี้เขายังเป็นรถตัวท็อปด้วยนะคะทุกคน นี่ คันนี้นะคะติดสเกิร์ตรอบคันมาเป็นที่เรียบร้อยนะ เป็นลายเคฟลาคาร์บอนนี่นะคะ สวยๆเลย แม็กของเขาเป็นแม็กแต่งสีทอง คันนี้นะคะก็ติดคิ้วกันสาดมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะนี่ ฝาถังน้ำมันนะเป็นสีดำนะคะ เป็นชุดแต่งนะนี่ แล้วก็เป็นตัวหนังสือ City ด้านหลังนะคะ ไฟของเขาก็สวยมากๆเลย แล้วก็มีโลโก้ City คันนี้ก็มีสปอยเลอร์สีดำตกแต่งมาด้วยนี่ สวยงาม แล้วก็เป็นโลโก้ Honda สีแดงนะคะ ด้านบนติดฟิล์มไล่ฝ้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะ แล้วก็มีตัวรับสัญญาณเป็นครีบฉลามแบบนี้นะคะ ด้านหลังเขายังมีจุดเซ็นเซอร์มาให้ด้วย 2 จุดนะคะ 1 2 นะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูภายในกัน เบาะของเขาเป็นเบาะกลับนะคะทุกคน มาดูด้านหน้านะคะ ดูหน้าจอ หน้าจอของเขาเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะ โหมดปรับแอร์ของเขานะคะ เป็นแบบออโต้นะ สวยงามมากๆ มีไฟสีแดงแบบนี้นะคะ ด้านล่างนะคะก็จะเป็นช่องไว้เสียบชาร์จแบตนะ power outlet ต่างๆ หัวเกียร์เป็นลายเคฟลาคาร์บอนนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะนี่สวยงามมากๆเลย แล้วก็เป็นมือเบรกของเขานะคะ ที่พักแขนที่สามารถเก็บของด้านใน พวงมาลัยนะคะเป็นแบบ multifunction นะ นี่แล้วก็หุ้มหนังนะคะ สวยงามมากๆ เดินด้ายสีแดง ตัวหน้าเรือนไมล์ของเขานะทุกคน สวยมากนะคะ เป็นสีแดงแบบนี้นะ ตัดกับสีดำนะคะ สวยมาก ไมล์ของเขานะคะอยู่ที่ 50,000 กว่ากิโลนะทุกคน ไมล์แท้ไม่ก่อนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ เอาไปเลยราคา 538,000 นะสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถแอดบ้านเขียวเรามาได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะคะ กับเต็นท์รถประเสริฐผลสกลนครนะคะ รถสวยคัดพิเศษราคาถูกนะคะ รับประกันทุกคันนะคะ